สวัสดีค่ะวันนี้มีโอกาสได้มาเชียงรายนะพ่อกำนันก็มาแวะหา
จีบก็มีนะคะ อร่อยมากเลยใช่ไหมมีกระเทียมเจียวให้ด้วย
อ่าหอมเจียวนี่คือ
อ่าญาตินะคะ
เจียวเองค่ะ
อันนี้ โอ้โหพ่อกำนันอะไรเอ่ย
ข้าวกระจิ้นครับ
ข้าวกันจีนค่ะ
ข้าวกันจีนนะคะเจ้านี้
อร่อยมากเลย อ่าเจ้านี้เรา
เจ้าประจำอร่อยแล้วก็
ซื้อไปทานแล้วนะฮะอันนี้
ดั้งเดิมนะคะอย่าลืมนะทุกคนที่อยู่เชียงรายหรือที่ไหนมา
ทานไปทานเลย อยู่ที่ไหนนะ
หลังธนพิริยะเด่นห้า
ก็ อ่าหลังพิทยาเด่นห้านะคะเนี่ย
แล้วก็ช่วงอ่าช่วงบ่ายขายที่ไหน
ดั้งเดิม
ช่วงบ่ายขายที่ตลาดสดเทศบาลหน้าโรงรับจำนำ
อร่อยมากบอกตรงว่าอร่อยมาก ค่ะ
ขายที่ตลาดสดนะ
ขายตลาดสด
นี่ หอมเจียวเจียวเองนะคะเจียว
ค่ะ
หอมเจียวเองเนี่ย
เองทำ
เจียวเอง
หอมมากเลยนะ
เอง นี่
เนี่ยหอมเจียวเจียวเองนะ
เนี่ย
พริกก็ทอดเองครับเนาะ
น่ากินมาก
ทอดเองขนมจีบด้วยนะคะขนมจีบ
อ่าข้าวกันจีนอ่าขนมจีบอ่าพ่อกำนันเปิด
ขนมจีนก็มีฮะขนมจีน
เปิดเปิดเปิดเลย
อ่าเปิดเปิดหม้อโชว์เลย
เปิดเลย มาดูนะครับขนมจีน
โอ้โห
โอ้นี่ยังมีอยู่นะขนมจีนนะ
ขนมจีบก็อร่อยมาก
นะครับ เนื้อล้วนๆ
น่าทาน
เลยนะคะ
นะครับ
มาก เนื้อล้วนๆทำเองนะคะ
เนี่ย นะทำเองทำเองฮะ
ก็คือ
ครับ
เน้นๆเลยค่ะ หมูนะ
หมูล้วนๆ
ครับ
อ่า ลูกชายการันตีหน่อยว่าเมื่อกี้ทานเป็นไงบ้างลูกอร่อยมากๆ
เป็นไงครับ เออวันเทียบนะครับ
อร่อยมากๆ
ก็คือ
นี่
คือคืออร่อยในแบบของเขาทำเองนะ
อร่อยจริง ๆ ครับ
ของเขาทำเอง
เพราะว่า
เนาะอร่อยจริง
นี่นะครับ เดี๋ยวโทษทีนะนะฮะ
ไอจิ้ม
ๆ อ่าชิมได้เลย
อ่า นี่ครับ หมู เนื้อล้วนๆเนื้ออ่า
หมู อ๋อหมูเน้นๆเลย
เปลือกเนื้อเหนียวนุ่มนะครับ
นิ่ม
เหนียวนุ่มนะเหนียวนิ่มนะครับ
อืม เหนียวนุ่มเหนียวนิ่ม
เหนียวนุ่มนุ่มเหนียวนิ่มนะครับ
เหนียวเหนียวนุ่ม
นี่ครับ
เหนียวนุ่ม
อ่าอาเจนลองชิมดูดิ
ลองดูนะฮะนะ
อ่า ต้องบอกว่าเป็นไงร้อน <laughs> ร้อนไหม
นี่ครับ ครับ มันนะเนื้อมีกุ้งด้วยเห็นไหม
อ่า
มีไอ้นั่นค่ะมีแครอท
นี่นะคะเนี่ยอยู่อยู่ติดกับถนนนะคะ
ครับ
สะดวกสบายใครมาอย่าลืมนะคะมาแวะร้านนี้บอกเลย
หลังธนพิริยะเด่นห้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ยากอีกห้าเนาะ
การันตีว่าอร่อยจริง ถ้าไม่อร่อยไม่แนะนำ
ถ้ามาเชียงรายอย่าลืมนะมาแวะนะฮะซื้อ
นะ นี่
เนาะ
อยู่ติดถนน
ตอนบ่ายก็ตลาดสดเทศบาลหน้าโรงรับจำนำนะคะ
ค่ะ
ทั้งสองอย่างข้าวกันจีนขนมจีบ
ค่ะ <laughs> มาเมื่อไหร่ก็
ถ้ามาเชียงรายอย่าลืมนะมาแวะนะ
แวะนะคะ
แวะทุกครั้งนะคะอ่า
ครับครับ ที่มาทุกครั้งก็ต้องซื้อไปกินฮะเนาะซื้อไปทานนะอร่อย อร่อยจริง
อร่อยจริงอ่ะยกนิ้วยกนิ้วค่ะยกนิ้วค่ะ
ๆครับยกนิ้วครับ
อร่อยยกนิ้วค่ะ
ยกนิ้วเลยฮะ ยกให้สองนิ้วเลยนะ
<laughs> ซื้อข้าวกันจีน
ครับ
<laughs> ข้าวกันจีนใช่ไหม
ขายเต็มเต็มๆอยู่
อ่าในนี้
โบสถ์โบสถ์โบสถ์วันนั้นก็มาเอาไปข้าวกันจีน
แม่แม่งัวนะเหมือนได้ยินว่าจะอยู่มสี่แล้ว
ค่ะ
ร้อยห่อ
ค่ะ
โบสถ์นะ
ใครที่มีโรงทานหรือมีงานต่างๆที่อยาก
งานต่างๆฮะ
ผมว่ามันว่าอยู่มสี่
จะให้รับเป็น อาหารว่างเขาเรียกว่าเบรก
หรือ
อาหารว่างเบรก
หรืออะไรต่างๆได้นะคะ มีขนมจีบมี
หรือจะเป็นจากที่ว่ามี
ข้าวกันจีนนะคะ
ได้ยิน แว่วๆว่าอยู่มสี่
อ่ารับทำรับทำนะรับทำนี่ก็มีออเด
จาก
สี่อย่างก็สิบห้า
อร์มาเรื่อยๆพันลูกใช่ไหม
ใช่แล้วที่ยี่สิบห้าเนี่ยพันลูก
อ่า มี โอ้โหนะคะอร่อยจริงอร่อยจริง
ไปลงทาน
อย่างก็สิบเจ็ดละ
รับประกันนะคะ เจ้านี้อร่อยจริงๆค่ะ